เตรียมตัวกันให้พร้อม สอบกพภาคกปี 69 กำลังจะเปิดรับสมัครแล้ว รายละเอียดเป็นยังไงไปฟังกัน ใครที่อยากเป็นข้าราชการห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าสำนักงานกพครับก็เตรียมเปิดรับสมัครสอบกพภาคกประจำปี 2569 แล้ว โดยผู้ที่สนใจนะครับก็เตรียมกรอกข้อมูลล่วงหน้าได้เลยครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2568 จนถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 แต่การกรอกข้อมูลนี้ยังไม่ใช่เป็นการสมัครนะครับ ผู้สนใจจะต้องกดสมัครสอบอีก โดยแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบได้แก่ แบบ e-exam หรือว่าสอบกับคอมพิวเตอร์นะครับ จะเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 27 มกราคม 2569 พิเศษปีนี้ครับ คุณวุฒิต่ำกว่าปตรีก็สามารถสมัครสอบ e-exam ได้แล้ว และแบบ Paper and Pencil ครับ จะเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2569 ที่เว็บไซต์นี้ โดยปีนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสมัครสอบได้ทั้ง 2 รอบอีกด้วย สอบกพภาคกต้องรีบสมัคร เพราะเปิดรับจำนวนจำกัดแล้วก็เต็มเร็วมากๆ สนามจังหวัดใหญ่ๆ อย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือว่าเชียงใหม่ 2 วันก็เต็มแล้ว จากกำหนดการนี้นะครับ คาดว่าน่าจะสอบ e-exam รอบแรกครับในช่วงมีนาคม 2569 ครับ ดังนั้นนับจากวันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ 4 เดือนเท่านั้น ในการเตรียมตัวสอบกพภาคกปี 69 ใครที่กำลังมองหาติวเตอร์ในการติวสอบกพภาคกแบบตัวต่อตัว หรือต้องการเข้ากลุ่มออนไลน์ในราคาประหยัด ก็พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย